สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นวันเสาร์แล้วตอนนี้นะคะก็เกือบ 11 โมงแล้ว เพราะว่าอะไร <laughs> คือจริงๆวันนี้กะว่าจะไปเนินแบกเลยประมาณนี้นะ จะไปเที่ยวที่อื่นที่ไม่ใช่ AUGSBURG นะคะ เพราะว่า AUGSBURG เนี่ยเดี๋ยวมาวันอื่นอะไรอย่างงี้ก็ได้ เพราะอยู่ที่นี่ 4 วันนะคะ แต่ทีนี้คือเหมือนกับว่าเมื่อคืนเนี่ยมาถึงนะคะ ก็ประมาณตีสองแล้วฟ้าจะนอนก็ตีสามตีสี่นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยตื่นกันช้ามากเลยนะคะ แล้วอีกที ตอนเช้าสภาพอากาศอะไรเงี้ยก็ยังไม่ค่อยดีแต่ตอนนี้นะคะ ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นนะคะ แล้วก็ไปดูบรรยากาศที่ AUGSBURG นะคะ ก็มันก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่เพิ่งมาเที่ยวทางบาเยิร์นทางแบบตอนใต้ของเยอรมันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นเหมือนกันนะ เพราะว่าอยากจะรู้ว่ามันแตกต่างจากที่ฮัมบวร์กแล้วก็ที่ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยยังไงนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนตอนที่นั่งรถมาคือมันก็ไม่ได้ชัดเจนเลยมาก แต่ก็คิดว่า บ้านเรือนเขาอะไรเงี้ยสวยงามกว่าทางฮัมบวร์กแล้วก็ดูสงบอะไรเงี้ยมากกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าตรงนี้นะคะ AUGSBURG ไม่ใช่เมืองที่ใหญ่มากอะไรอย่างงี้นะ โอเค ตอนนี้จ๋าก็อาบน้ำแต่งตัวได้เรียบร้อยแล้วติดขนตาปลอมแล้วนะคะวันนี้ <laughs> ขาดไม่ได้เลยอวัยวะที่ 33 นะคะ วันนี้นะคะ อากาศก็จะประมาณ 27-30 องศา เมื่อวานนะคะ 25 องศาที่ฮัมบวร์กร้อนตับจะแตกไส้จะพังแล้ว วันนี้นะคะก็ประมาณ 27 แล้วก็ 30 องศาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะหนักหนาสาหัสอะไรมากแค่ไหนนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะเซฟเขาก็ซื้อตั๋วนะสำหรับแบบว่ายังไงเขาบอกว่าผู้ใหญ่ 2 คนเด็ก 6 คนนะคะ <laughs> คือมันเป็นตั๋วแบบรายวันอะไรเงี้ยนะคะ group ticket นะ คือ8ออโร40 เซนเองอะคือที่ฮัมบวร์กอะประมาณเกือบ 12 ออโรเลยนะ แปลกใจอะทำไมที่นี่ถูกกว่าอะไรอย่างงี้นะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มไปกันเลยค่ะ อันนี้รอ tram อยู่ เร็วกว่ารถบัสเซฟบอกทักทายหน่อยค่ะไอซ์แบร์ <laughs> เดี๋ยวจะพานางไปตัดผมนะคะ อย่ามาซวมเขา อย่ามาซวมเขา ถ้าเธอไปรักคนอื่นมากกว่า มาแล้ว tram
Flying high, but I've got a feeling I'm falling, falling for nobody else but you. You caught my eye, and I've got a feeling I'm falling.
I like this Mirror style. Take photo.
เมื่อกี้นะคะ เข้าไปดูของมา Shopping <laughs> มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เมื่อกี้ไปลองบูทมานะ แฟนก็บอกเอาเลยเอาเลย จากก็บอกแฟนนะ อุ๊ยเนี่ยน่าเอาเนาะ29 ออย ที่ไหนได้พอดูอีกที 299 สงสัยต้องไปเช็คสายตาก่อน
It's delicious.
Hey Hey Apple Prost ตอนนี้แดดร้อนมาก <laughs> ร้อนถึงมากถึงมากถึงมากนะคะ ที่นี่สวย น่ารัก ผู้คนชิกกี้มิกกี้มาก เสียงอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เป็นเหมือนกระบอกไม้ไผ่ยาวๆเลยนะ ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ร้านทำผม พาคุณชายมาตัดผม ร้านตัดผมที่นี่ต้องจองคิวนะ มาตั้งแต่ประมาณเที่ยงมั้ง กว่าจะได้คิว 4 โมง <laughs> เดินขาลากเลยค่ะ <laughs> ไม่ใช่สิ มาที่นี่ประมาณบ่ายสอง นั่นแหละ ก็ต้องหาอะไรทำแล้วก็รอ ตอนนี้ 4 โมงเย็นแล้ว ได้คิวแล้วนะคะ ก็จำไว้ว่าถ้าเกิดจะมาตัดผมนะ ร้านที่เยอรมันอะไรเงี้ย เราต้องมาจองคิวตั้งแต่เช้านะ ต้องมาดูก่อน เพราะว่าไม่ใช่ว่าจะมาถึงแล้วจะตัดได้เลยนะ
Salute. Bitte schön.
Vielen Dank. Prost. <laughs>
There you go. Nicht so gern? Okay, thank you.
What is that?
Comedy.
Comedy?
Comedy.
Dein Leben ist Drama? Warum baust du Comedy Buch?
Yeah. Need comedy because you are drama, you know?
Oh my God. Heute ist hab gute Laune. Nein. Guten Appetit.
Ja. Ja.
<laughs> อ้วนนะ
Du. Gar mehr one.
ไม่อ้วนหรอกอันเนี้ยนี่น่ากินจังเลย My God. ก็สักครู่นี้นะคะ ก็ไปทานมาอร่อยมากนะคะ แล้วก็ไม่แพงด้วย <laughs> ตัวอะไรนี่ เรากำลังจะไปบ้านโมซาร์ทนะคะ โมซาร์ทเฮาส์นะคะ นี่เรามาถึงแล้วนะคะ โมซาร์ทเฮาส์ <laughs> มีความสนใจ <laughs>
Pocket camera. <clears throat>
เกิดไม่ทันเลยนะคะเนี่ย พูดเลย
Jedes Teil 2 Euro. EOS 20D.
Already did it 20D.
ที่ AUGSBURG นะคะ ก็ถามว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะไหม มันก็คงไม่ได้มีอะไรเยอะนะ แต่ว่าบ้านเมืองเขาอะไรเงี้ยน่ารักนะคะ แล้วก็ผู้คนอะไรเงี้ยดีงาม แล้วก็บ้านเมืองสะอาดนะคะจ๋ามีความประทับใจมาก ไม่ได้เป็นเมืองที่ใหญ่มาก แต่ว่ามีสิ่งที่น่าสนใจเยอะ แล้วก็คนรัสเซียเยอะนะ <laughs> เพราะว่าเห็นแฟนบอกเหมือนกันว่าคนที่นี่คนรัสเซียจะเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็เกือบประมาณ1 ทุ่มละ เดี๋ยวจะลองกลับไปแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่าแวะไปไหนได้บ้างนะคะ ถ้าเกิดเป็นฮัมบวร์กอะเวลาประมาณเนี้ยมั่นใจเลยว่า <laughs> มันยังไม่หลับไม่นอนกันหรอก มันจะแบบว่าเสียงดังอะไรเงี้ยมาก แต่ว่าที่นี่เนี่ยก็คือแบบว่า ค่อนข้างที่จะแบบว่าเงียบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไม่วุ่นวาย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ แล้วก็ ดีใจที่ได้มาแบบ พักร้อนอะไรที่นี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเที่ยวไหนกันดีที่รัก
Oh, we'll see.
กำลังคิดอยู่ว่าจะไปเนินแบกเนินเบือกเนินแบก
Yeah. Yeah.
แบก ชื่อยากชื่อเย็นกัน <laughs> ของป้ามาจากสุพรรณเหรอคะ
อยู่เมืองกาญค่ะ
อยู่เมืองกาญแต่สำเนียงคล้ายๆสุพรรณ <laughs> ใช่คล้ายๆกันใกล้ๆกัน วันนี้รู้สึกว่า <laughs> นางจะจับมือจ๋าแน่นมากตอนที่เข้าไปในเมือง <laughs> เพราะว่า หลังจากที่ เราไปใส่รองเท้ากันมาแล้วนะคะ <laughs> ราคาเหยียบหัวใจ <laughs> นางก็ เลยบอกว่า นางก็เลยแบบจูงมือแน่นมากเลย ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้แสดงมันไม่ใช่ว่าเราโรแมนติกนะ แต่มันเป็นหลักการ ทางการตลาด <laughs> และจิตวิทยา นั่นหมายความว่าเวลาที่เกิดสมมุติว่าจะผ่านร้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วจ๋าอยากได้หรือจ๋าจะบอกเขาว่าเนี่ย ขอแค่ดูนัวคุกเข็น <laughs> เขาบอกว่า นัวคุกเข็นของเธอ แค่ดูของเธออ่ะ มันประมาณ 2-3 ชั่วโมงตลอดเลยอะไรประมาณนี้นะ ดังนั้นเวลาที่ผู้ชายจับมือไม่ได้หมายความว่าโรแมนติกนะคะสาวๆหมายความว่าเขาพยายามดึงเรารั้งเราไว้ไม่ให้เราไปดูอะไรสวยๆงามๆหรือ Shopping นะคะอย่าเข้าใจผิด